หก ขั้นตอนเลี้ยงปูนาบ่อผ้าใบ การเลี้ยงปูนาในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นั้น ก็ยังถือได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยังน่าเลี้ยงอยู่สำหรับผู้ที่มีช่องทางการตลาด หรือจะเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนก็ได้ อย่างน้อยก็มั่นใจในความสะอาด สดใหม่ กินได้สนิทใจไม่ระแวง การเลี้ยงในบ่อผ้าใบนั้นมีความสะดวกในเรื่องการจัดการพื้นที่ ยกย้ายได้สะดวก ความสะดวกในการจัดการ ดูแลปูนาได้ทั่วถึง เปลี่ยนถ่ายน้ำง่าย ทำความสะอาดบ่อง่าย โดยการเลี้ยงในบ่อผ้าใบก็มีขั้นตอนการเลี้ยงดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง พื้นที่เลี้ยง พื้นที่ที่เราจะเลี้ยงปูนานั้นก็ควรเป็นพื้นที่โล่ง บ่อควรอยู่ในร่ม เพราะปูไม่ชอบอากาศร้อน ถ้าอากาศร้อนมากปูจะเครียด จะสลัดขาและน็อกน้ำตาย ดังนั้นบ่อเลี้ยงควรมีร่มเงาจากต้นไม้หรือมีหลังคา หรือทำตาข่ายพรางแสงอย่างสแลน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นกัน ขั้นตอนที่สอง บ่อผ้าใบ ก่อนจะเลี้ยงปูนาเราก็ต้องจัดเตรียมบ่อผ้าใบที่จะเลี้ยงก่อนเป็นอันดับแรกๆ ซึ่งปัจจุบันนี้นั้นมีบ่อผ้าใบสำเร็จรูปให้เลือกซื้อหามาใช้มากมายหลายเจ้า สามารถสั่งซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ต่างๆ เลือกขนาดให้เหมาะสมกับพื้นที่ หากอยากแค่ลองเลี้ยงก็เริ่มที่ขนาดเล็กๆก่อน ความหนา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรขึ้นไป หากมีรูระบายน้ำด้วยก็ยิ่งสะดวกในการจัดการ ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือทำความสะอาดบ่อ จะซื้อแบบมีโครงด้วยก็สะดวก หรือจะทำโครงเองก็ประหยัดดี โดยเมื่อได้บ่อผ้าใบมาแล้ว ก็ให้ฉีดน้ำทำความสะอาด ใส่น้ำแช่ทิ้งไว้ สองถึงสาม วัน เพื่อชำระล้างสารเคมีที่อาจมีมา ขั้นตอนที่สาม การจัดเตรียมบ่อ น้ำที่ใช้เลี้ยงนั้นสามารถใช้ได้ทั้งน้ำบ่อ น้ำคลอง น้ำบาดาล และน้ำประปา โดยน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติก็ต้องมั่นใจว่าไม่มีสารเคมีการเกษตรเจือปนมาแต่อย่างใด และการเติมน้ำเข้าบ่อควรมีผ้ากรองน้ำก่อนเข้าด้วย ส่วนน้ำประปาควรพักทิ้งไว้ในภาชนะอื่นก่อน สามถึงห้า วัน เพื่อให้คลอรีนเจือจาง ค่อยนำมาเติมลงในบ่อเลี้ยง โดยระดับน้ำที่เติมก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ภายในบ่อจะใส่ที่หลบซ่อน เช่นกระเบื้อง อิฐบล็อก กระบอกไม้ไผ่ โดยให้มีทั้งส่วนที่อยู่ใต้น้ำและอยู่เหนือน้ำ เพื่อให้ปูขึ้นมานอนเล่นเดินเล่น ใส่พืชน้ำจอกและแหนเพื่อเป็นที่หลบซ่อนและเป็นอาหารให้กินเล่น ปูจะได้ไม่เครียดและทำร้ายกันเอง อาจติดสปริงเกอร์ เพื่อจำลองคล้ายฝนตก เพราะปูนาจะชอบเวลาฝนตก ทำให้ขยายพันธุ์ได้ดี ข้อดีอีกอย่างของการทำระบบน้ำจากสปริงเกอร์ ยังเป็นการบำบัดน้ำไปในตัว เพื่อไม่ให้บ่อเลี้ยงเน่าเสียได้ง่าย เมื่อเตรียมบ่อเสร็จแล้วก็พร้อมปล่อยปู ขั้นตอนที่สี่ พันธุ์ปู พันธุ์ปูนานั้นปัจจุบันมีผู้เพาะเลี้ยงจำหน่ายกันหลากหลายเจ้า หรือจะรับซื้อจากชาวนาชาวบ้านจะมาจากธรรมชาติก็ได้เช่นกัน โดยควรเลือกตัวที่แข็งแรงปราดเปรียวว่องไว ขาและกล้ามครบก็ยิ่งดี ตัวไหนอ่อนแรงให้คัดออก ป้องกันการติดเชื้อโรค โดยอัตราการปล่อยปูนาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ตัวต่อตารางเมตรขั้นตอนที่ ห้า อาหาร อาหารที่ใช้เลี้ยงปูนานั้นก็มีหลากหลาย เช่นอาหารเม็ดปลาดุกเม็ดเล็กและขนาดกลาง ให้ตามขนาดปู ปูเล็กเม็ดเล็ก ปูใหญ่ก็ขนาดใหญ่ขึ้นมา ข้าวสุกได้ทั้งข้าวเหนียวและข้าวสวย ปลาสับ กุ้งฝอย ผักบุ้งผักกาดเป็นต้น ให้วันละครั้งหรือวันเว้นวันในช่วงเย็น อย่าให้มากเกินไป เพราะจะทำให้น้ำเน่าเสียเกิดโรคได้ง่าย ช่วงแรกจึงควรเฝ้าสังเกตการกินของมัน ก็จะกะปริมาณการให้ในครั้งต่อๆไปได้ถูก โดยจะให้ไปแบบนี้จนปูโตเต็มวัยพร้อมบริโภคหรือจำหน่ายจ่ายแจก ขั้นตอนที่ หก เปลี่ยนถ่ายน้ำ การเปลี่ยนถ่ายน้ำนั้นช่วยลดอัตราการตายและการก่อเชื้อโรคได้ดี รวมไปถึงการเจริญเติบโตที่ดีของปูด้วย โดยการเปลี่ยนถ่ายน้ำนั้นก็อาจดูจากสีและกลิ่นของน้ำเป็นหลัก หรือจะเปลี่ยนถ่ายอาทิตย์ละครั้งก็ได้ โดยจะทำการปล่อยน้ำหรือดูดน้ำออกให้หมด ล้างคราบตะกอนเศษอาหารให้เกลี้ยง จากนั้นก็เติมน้ำใหม่เข้าไปในระดับปกติส่วนการล้างทำความสะอาดบ่อนั้น สองถึงสาม เดือนต่อครั้งก็ตามความสะดวก โดยจะยกอุปกรณ์ต่างๆออกไปล้าง ตากแดด และขัดถูบ่อให้สะอาดครับ เหล่านี้ก็เป็น หก ขั้นตอนพื้นฐานในการเลี้ยงปูนา ซึ่งเมื่อปูโตเต็มวัยสามารถจับขาย บริโภค หรือปล่อยจับคู่ผสมพันธุ์ ขยายพันธุ์ปูรุ่นใหม่ต่อไปก็ได้ ก็อยู่ที่ว่าผู้เลี้ยงจะวางแผนต่อไปเช่นไร ขอให้สุขสมหวังดังใจฝัน สวัสดีครับ